สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องวัฏจักรฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นางสาวขวัญฤทัยคุณหงษ์ 2. นางสาวอาภรณ์แซ่เฮ้อนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
ค่ะวัฏจักรฟอสฟอรัสนะคะ แหล่งสำรองส่วนใหญ่จะอยู่ในดิน และแหล่งสำรองที่สำคัญจะอยู่ในหินนะคะ ฟอสฟอรัสที่อยู่ในหินนะคะ เมื่อมีการย่อยสลายหรือผุกร่อน จะทำให้ฟอสฟอรัสลงสู่พื้นดินค่ะ เมื่อฝนตกลงมา จะมีฟอสฟอรัสเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ช้าล้างลงสู่แหล่งน้ำนะคะ กลายเป็นฟอสฟอรัสที่ละลายอยู่ในน้ำค่ะ พืชเช่นแพลงก์ตอนหรือสาหร่ายก็จะดูดซึมฟอสฟอรัสไปใช้นะคะ จะเกิดผลดีเนื่องจากการสังเคราะห์ด้วยแสงและเพิ่มออกซิเจนในน้ำและเกิดการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ ปลาที่มากินพืชน้ำนะคะ ก็ จะทำให้ปลาได้รับฟอสฟอรัส และเมื่อปลามีการขับถ่ายหรือตายลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดการทับถม และจะทำให้ฟอสฟอรัสกลับลงสู่ดินค่ะ นกนะคะที่มากินปลาก็จะทำให้ได้รับฟอสฟอรัสเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อนกขับถ่ายหรือตายลงนะคะ ก็จะทำให้ฟอสฟอรัสกลับลงสู่พื้นดินค่ะ สำหรับฟอสฟอรัสที่อยู่ในดินนะคะ ก็จะเกิดการดูดซึมค่ะ โดยพืชจะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนสัตว์ที่กินพืชนะคะก็ จะได้รับฟอสฟอรัสเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อสัตว์ขับถ่ายหรือตายลงนะคะ ก็จะทำให้ฟอสฟอรัสกลับลงสู่ดินดังเดิมค่ะ วัฏจักรของฟอสฟอรัสนะคะ จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเป็นวัฏจักรที่วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ผลกระทบถ้าไม่มีฟอสฟอรัสนะคะ พืชก็จะมีจำนวนลดลงหรือไม่มีในที่สุดค่ะ สัตว์ที่กินพืชก็จะมีจำนวนลดลง และฟันก็จะไม่แข็งแรง เป็นโรคเหงือกอักเสบ โรคกระดูกอ่อน กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ